วันนี้มาพามาดูรถเข้าใหม่อันนี้มาใหม่ล่าสุด ตัวนี้นะครับเป็น Honda ซาโตเครื่อง วี เทค นะเครื่อง หนึ่งจุดหก วี เทค สภาพโดยรวมสวยนะครับ ได้แม็กได้ยาง สภาพสวยเลยครับ อันนี้ภาษีหกเจ็ดนะครับ ภาษีได้หกเจ็ด รถสภาพโดยรวมสวยครับไม่มีผุเลยสียังสวยอยู่ เครื่องเกียร์ช่วงล่าง ดีเลยครับช่วงล่างไม่มีดังเลยนะครับคันนี้ พามาดูภายใน นี่นะครับพามาดูภายใน นี่นะครับภายในเป็นเกียร์ออโต้นะครับเป็นเซ็นทรัลล็อกครับมีกุญแจรีโมท เครื่องเสียงดังเลยนะครับกระหึ่มเลยครับ เบาะสวยนะครับภายใน ยังสวยอยู่เลย โดยรวมถือว่าสวยครับ ดูท้ายพามาดูท้ายครับ นี่นะครับ ท้ายสวยนะครับรถไม่มีบุบบี้ไม่มี ผุเลยนะครับสภาพโดยรวมถือว่าสวยครับ ครับมาดูด้านคนขับ นี่นะครับด้านคนขับ กระจกไฟฟ้าสี่บานเลยนะครับ เป็นเซ็นทรัลล็อกนะครับคันนี้ ราคาเปิดอยู่ที่ราคาห้าหมื่นห้านะครับคันนี้ห้าหมื่นห้า คันนี้ห้าหมื่นห้านะครับ ราคาต่อรองได้ครับ เดี๋ยวพามาดูอีกคันหนึ่ง